แล้วเองก็อย่ามาเรียกเขาว่าบื้อแค่นั้น
เอาทำไมอ่ะ
เองก็เรียกคนอื่นเหมือนกันอ่ะ
อ๋อเรียกได้คนเดียว
ไม่รู้
อ๋อ
เองก็ไปเรียกคนอื่นนะมาเรียกข้า
อ๋อห่วงบื้อพี่เซิร์กโอ้โห
อุ้ยตายเลยโอ้โหยเขาจะป้อนไม่รู้เอาเลยโอ้ตายหมดเลยอ่ะฮะ เฮ้ยนี่ไง มโหฬาร
เด็กดื้อ
ฮะ
เด็กดื้อ
มันเรียกใครบื้ออะ
เองทำอะไรเอง
แล้วก็รอซื้อเนี่ย
เอง
หนูตีแตกนี่หนูก็กลายเป็น
เองเรียกใครบื้อ
หนูก็กลายเป็นธรรมดานี่หว่า
เด็กไอเด็กนี่ไอเด็กนี่มันบอกว่ามันเอาเพชรข้าไปแล้วมันไปตีค้อนแตกแล้วมาโทษข้าเอง
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงครับ
ว่าไงครับ
มันลดระดับอะทำไมมันลดระดับอะ
มีตั๋วคอนขายไหม
มีครับ
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละ 15K
130,000 15K เอาดิ
ไอพี่
15K เอาดิ
ไม่ใช่
15,000
เออไม่ใช่ครับ 150K
พี่ พี่พี่โมโหต่อรองให้น้องหน่อยพี่โมโห ลดอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ไม่ครับ
พี่โมโหต่อรองให้น้องหน่อย
140 ได้ไหม กับเพื่อนกับ
น้องเองเหรอ
กับน้องน้องโมโหได้ไหม
น้องเหรอชื่ออะไร
ได้ไหม
น้องในแก๊ง
ชื่อฮันเตอร์ครับ
ฮันชื่อเก่าชื่อไบอัน
เฮ้ยพี่เขาจำฮันเตอร์ดีแล้วพี่
ชื่อใหม่ ชื่อใหม่ชื่อฮันเตอร์ครับพี่
น้องในแก๊งเหรอ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
130พี่เดี๋ยวนี้มัน 130
ช่วยได้ไหมอ่ะช่วยได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมครับ
หมายถึงว่าจะกำลังจะเข้าแก๊งมโห
อ่ะ
เข้ามาแล้วครับ
เข้าแล้วครับ
มันอยู่ในแก๊งหมดแล้วเอง
อืม
ไอ้จ๋อ
อา130,000ไป
เฮ้ย
โอ้น่ารักที่สุด
โหน่ารักที่สุดเลยอู
จ๋อเลข 656 น้อง
656ใช่ป่ะพี่
656ครับใช่
ผมยอมก้มเลยอะ
ไม่ต้องก้มอยู่แล้วหรือ
ต้องยอมอยู่แล้วเพื่อนข้าไม่ยอมคุกเข่าให้ใครหรอก
เข้าไหม
ขออนุญาตค่ะ
อันนี้หนึ่งเข้าไหม
ไหนเขา
มีใครมีเดียกไหมขอเดียกอันหนึ่งดิ
เอาครับ
อ่ะ
บอกอะไรครับ
สวยน้อง
กระเป๋า33ค่ะ
อันนี้คนของไม่ให้เขาช่วยตีเอ้ยไปช่วยตีใช่ป่ะ
เท่าไหร่นะเองเดี๋ยวพี่โอนเดี๋ยวพี่โอน33ใช่ไหมเท่าไหร่นะเอง
โอ้โห โคตรป๋า
130,000
นี่เข้าปะ
โอเคเข้าแล้ว
เองทำอะไรต่อ
พี่โมโหให้ผมช่วยขนป่ะ
ขอบคุณครับ
เองเลขอะไรเองเลขอะไรจ๋อ
ทำอะไร
932พี่932
มาให้
หาอะไร
เองเอา
ช่วยคน
ทำอ่ะมีทุกอย่างแล้วอ่ะ
ข้าแป๊บ
อืม
เขาขิงด้วย
เผ็ดเลยอะขิงอ่ะ เขาขิงและ 84ที
แล้วเห็นหรือยังอ่ะในคิง
ใครเป็น14นะ
โอ้โห
เห็นยัง
ไปตีกันไปครบแล้วล่ะ
ตี 84 ทีน่ะ
เย้เอาวะเอาวะ
เฮีย ตึงนะ
มีมาเชียร์มาเชียร์
มาเชียร์ค่อยทำ
โอเค
ไม่รู้ว่ามีอาวุธเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เรื่องอ่ะวิ่งไปให้เขาชี้หัวก็ตายเหมือนเดิม
เฮ้ย เอ้า
มีก็พอแล้ว เอาไปฝึก
โป
ถือทำโกโก้
มีไว้แบบมี ไว้ถือโกโก้ใช่ไหมไป
ไป ตีก่อนไปไปตีก่อนไป
ใช่
ผมขี้เกียจวิ่งไปวิ่ง
ไหนไหนไหนคน
มีไว้ให้เขา
มาแล้ววะ
ไหนตีคนไหนตีพี่วินเหรอ
แบบอย่ามาแหย่มอ่ะ
อ๋อ อย่ามาแหย่มนี่มันแกงนี่แกงหรือเปล่า
เสียงครับเปลี่ยนปะเสียงครับเปลี่ยนปะ
แก๊งคือบ๊อบ เปลี่ยน
Let's go.
หรอ
กำลังจะทักเลย
อืม เองเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีอ่ะเบื่อเบื่อนิดหน่อยเพราะว่า เออพอทำงานหนักก็ทำงานหนักเลยพอไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่โมโหเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นนะพี่
อะไรนะ
เจอกันตรงนู้นนะเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บด้วย
เจอตรงนู้นหน่อยพี่ไม่ไปไปเลยไปเลยมันครบแล้วล่ะครบแล้ว
ไอ้นี่ผมมันเท่นะเว้ย
โอ้ขอบคุณครับ
ล่ะ
คุณคุณ
น่าจะครบแล้วแหละ
ก็
ไปกัน
สวย
น่ารักน่ารักเหมือนกันครับ
เลย
<laughs> ครับ
<laughs> เอาไปหนึ่งช็อต
ขับรถให้จะชมผมเนี่ย
พี่โมโหเจอกันข้างบนนะพี่
เอาไปเลยพี่ไม่ไปมันครบแล้วมันครบแล้วนี่กี่ทีอะ
เอ้า ใช่เหรอ ไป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 
แล้วเองเรียกใครบื้อเรียกน้องบื้อใช่ไหม
ครับครับครับ
ใช่เรียกน้อง
แล้วเองก็อย่ามาเรียกเขาว่าบื้อแค่นั้นแหละ
เอาทำไมอะ ทำไมอะ
ก็ไม่ห้ามเรียกไงห้ามเรียกเขาว่าบื้อแล้ว
ทำไมอะ
เองก็เรียกคนอื่นเหมือนกันอ่ะ
อ๋อเรียกได้คนเดียว
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
เองก็ไปเรียกคนอื่นห้ามมาเรียกข้า
อ๋อห่วงบื้อ
ไม่ไม่ไม่เองห้ามมาเรียกข้า
ห่วงบื้อไม่ไม่ไม่ห่วงบื้อไม่ไม่
ไม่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 
ไม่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 อ่าเรียกคนเดียวครับเรียกคนเดียวครับ
เออไปเรียกน้องคนนั้นคนเดียวไม่ต้องมาเรียกข้า
อ่ะเอา เรียกคนเดียวก็ได้เรียกคนเดียวก็ได้ครับ ครับเองครับ
เองเป็นบ้าอะไรเนี่ยมาค้าบค้าบอ่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยทำทรง
เหนื่อยครับไอ้บื้อเนี่ยครับ
โอ้ยไม่ต้องเรียกเลย เหนื่อยเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ อืม
แต่ก็เหนื่อย
มีหนุ่มเขาหาไหมมีหนุ่มเขาหาหรือยังเองอ่ะ
โอ้ยเยอะแยะดิ
หืม จริงเหรอ
เอ้ยใช่ใช่
จริงจังจริงจังกับใครสักคนได้แล้วนะ
คน เออก็คิดอยู่เหมือนกันอะว่าจะจริงจังกับใครสักคนอะแต่ยังไม่มีคนเข้าแก๊ปเลยดิ
เขาบอกว่ามีคนเข้าแก๊ปอ่ะอืมมันก็มีแหละข้ารู้แต่เองไม่กล้าไงเองกลัวไง
ว่าแม่
หรือไม่จริงหรือไม่จริง
เออเออจริงจริง
กลัวไง
นี่ข้าจะเล่าให้ฟังข้าจะเล่าให้ฟัง
ว่า อืม
คือข้าแบบรวบรวมความกล้ามากๆเลยนะ
อ่าฮะ
กว่าข้าจะส่งข้อความไปหาเองเข้าใจปะจริงๆแล้ว
หาเขาอะนะ
เออจริง
เฮ้ย
ไม่คือเขารับเงินแดงเว้ยเองอย่าเข้าใจผิด
อ๋อคนที่เองชอบ คนที่ข้าคิดใช่ไหม
อืม
คนในหัวข้าใช่ไหม คนที่ข้าเออน่าจะใช่แหละ คนนั้นแหละเออ
แล้ว แล้วไม่ไม่อันนี้คือนิทานเล่าให้ฟังไง
อ๋อ
อ่าเป็นนิทานใช่อย่าบ้า
นิทานความจริง
เออแล้วทีเนี้ยข้าก็เลยทักไป ว่าเอ้ย ไม่เชื่อกูตกใจหมดเลย
ใครอะ
เอ้า
เซิร์กพี่เซิร์กโอ้โห
เว้ยอีปิดอีปิด
พี่เซิร์กพี่เซิร์กปะเนี่ย
ว่าอะไรนักด่าว่า โอ้ย อุ้ยตายเลยโหยแม่งหนูสู้เขาไม่ได้อ่ะ หนูเล่นไม้ไม่ได้อ่ะ ว่าโถย แม่งหนูสู้เขาไม่ได้อ่ะ
อัน เอากลับหรือว่าไง อ่ะ
พี่เซิร์ฟมาเนี่ยเอาดี
ตะเวน
รอก่อนนะเขาปล้น วางก่อนวางก่อนเขาปล้นอยู่ปล้นอยู่
โอ้โห
อื
เชื่อโจรด้วยยังชอบ
ม
เลเบลมันไม่มีกฎหมายไงพี่มาโห
หนูสู้เขาไม่ได้
ก็ใช่แกแต่เราก็ชิงได้ไงใช่ปะล่ะไม่มีกฎหมาย
อ่ะ เออ
อุ้ย
โอ้อ่ะเอาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเออ
อุ้ย
เออเอาเลยเอาเลยเขาจะปล้นพี่รู้เอาเลยเอาเลยเขาจะปล้นพี่รู้เอาเลยโอ้ยสู้เขาเออเอ้ยโอ้ยโหตายหมดเลย โอ้ตายหมดเลยอ่ะฮะ เขาตาย <laughs> ตายหมดเลยนิสัยไม่ด
เอ้ยใช่พี่เซิร์กปะ พี่มาโหตรงพี่เซิร์กเหรอี เอากราบละ
อืมน่าจะพี่เซิร์กอะ น่าจะพี่เซิร์กแหละ
อ่ะ
หนูโดนปล้นหมดตัวแน่แม่งเอ้ยปะโถ
เอ้าปล้นแล้วไม่เหรอ <laughs> โอ้ย
ตายหมดเลยหนูรู้นี้หนูต่อยสนับให้แบบว่าเขาปั๊มยาหลายรอบแล้วกันแม่งไม่น่าเล่นไม้กับเขาเลยอ่ะเพราะว่าหนูรู้ว่าตัวเองเล่นไม้ไม่เก่ง เออแต่สนับดีนะโอ้โหหนูหมดตัวแน่เลยเนื้อหนูปะโถเอ้ย เอาซะหมดตูดเลยมั้งเนี่ยโอ้โห เอาแต่แกเลยอ่ะเธอ
โห จะกินข้าวอะไรรัวขนาดนั้นน่ะ โอ้โห
อ่าฮะ
ระวังอ้วนนะคะ
เราดูปอนหนูดี
เลส
ปะโถเอ้ย รู้งี้เล่นสนับต่อดีกว่า
ต้องให้เขาดิ
อู้ เด้งเด้งหน่อยครับเด้งหน่อยเด้งหน่อย เคสตรงเลเบลทะเลทรายกำลังเอากลับโรงพยาบาลนะครับ
หนูสู้ไหมไม่ได
อันนี้ไงเขาน่าจะปล้นอาหารแล้วก็กินให้หมดเลยมั้ง
้
มาหน้าคุกได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพี่มโหสุดหล่อ
เนื้อ 17 ชิ้นใช่ปะ
จบแล้ว วันนี้หน้าคุกได้สองรอบเลยนะ
หมอแหวน
ไม่ได้
ใช่เห
เลย
หรอ
รอมันหน้าคุกไม่ได้นะพี่
ตื่นมาของหมดแต่ว่าโดนรู้โดนรู้
มีคนชุบ
วันนี้สองรอบ
ไม่มีคนชุบหน้าคุกเหรอครับ
ใช่ครับไม่แกล้งๆกันเฉยๆในเรเบลไงก็เลยไม่อะไร
อ่า
อ๋อไม่ตอนนี้มันไม่ได้ไงพี่มันเคสมันเยอะมันต้องเอากลับ
ได้นะ
หนูว่าไม่คิดว่าเขาจะมาตีด้วยกำลังจะคุยเลย
อืม
เหมือนตอนแรกก็นึกว่าเขามาแกล้งไงไม่ใช่อะไรหรอก
เนี่ยคนละเคส
หมดตูดเลยเนาะตื่นมาหมดตูดแน่นอน น้องก้าวโอ้โหแต่เขาเล่นไม้โหดจัง เขาเล่นไม้แบบ เขาเล่นไม้โหดอ่ะเออเอางี้ดีกว่าแต่ว่าถ้าหนูจับไม้ปุ๊บหนูไม่มั่นใจแล้วหนูเล่นปากฉลามปั๊บหนูก็ไม่มั่นใจว่าหนู
ไอเฮโล
จะสวนได้ไหมแต่เล่นสนับอะหนูต่อยได้ ขอบคุณครับ
พี่อาฮิรุสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ยัดบินมาเลยหมอ
กระเป๋า 986 ครับ
ได้ครับ
เอ้ยเขาไม่ปล้นโทรศัพท์วะ เพลงละพันเองอะ
นิทานว่า นิทานชื่อว่า
ก็นั่นแหละที่ข้าบอกไปว่าข้ารวบรวมความกล้ามากๆกว่าที่จะแบบว่าไปขายเงินแดงใช่ไหมแบบว่าแต่ว่าข้าก็เป็นคนแบบเป็นคนไม่พูดตรงๆอยู่แล้วอะแล้วก็ไม่อยากเอาจริงๆก็ไม่อยากให้เขารู้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ
เออเวลาเขายิงคำถามมาข้าก็จะตอบเลี่ยงๆไม่อยากให้เขารู้ แต่ว่าข้ารู้สึกแบบผิดหวังนิดหน่อยแต่ว่าทั้งที่ข้าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ยแต่มันก็แอบแบบ
เรียบร้อยสวย
ว่า รู้สึกแบบแย่ไม่ได้อะเข้าใจปะ แต่ก็
รู้สึก
แต่เข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ยก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ต้องแบบว่าไม่รออะเออตอนแรกเขาบอกว่าข้าบอกว่าเออจะไปไหมแบบจะไปขายยาไงแล้วคราวเนี้ย เขาก็ไม่รออย่างที่ข้าคิดอะแหละแต่มันก็แบบมันก็แต่ว่าถ้ามันรอมันจะดีกว่านี้เออมันรอมันจะดีกว่านี้แล้วมันจะเป็นมันก็จะยิ่งทำให้ข้าแบบว่าไม่กล้าเข้าใกล้หรือว่าไม่อะไรเท่าไหร่แล้วประมาณเนี้ยอืม
เฟล
แต่ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะอ้าวตกลงแปลรถหรือว่าจะพาวเนี่ย
ไม่เอารถดีกว่า
โอเค
เจอโจรก็เล่นเลยนะเอง
ได้
ก็ สู้ๆต่อไปข้าก็ยังอยากเห็นเอง มีใครสักคน
เองไม่ต้องอยากเห็นข้ามีใครสักคนหรอกโธ่ข้าอยากเห็นเองประสบความสำเร็จแล้วก็เออโตขึ้นแล้วก็แบบไม่ต้องให้ใครมาพูดได้ว่าเองไม่เก่งอ่ะข้าแบบ
อยู่
ข้ารู้ว่าเองถ่อมตัวเว้ยแล้วก็ไม่เคยพูดว่าตัวเองเก่งแต่อย่างน้อยอ่ะเราอ่อนโยนได้เว้ยแต่อย่าอ่อนแอจนคนอื่นข่มหรือว่าดูแคลนอ่ะเข้าใจปะ
อือฮึ
เองต้องใจแข็งกว่านี้อ่ะ
ดูจากสีรถแล้วก็น่าจะใจแข็งอยู่แหละเอาตรง รถแข่งเลยเนี่ยรถแก๊งอะเนี่ย
หรอ
รถแก๊งมาราธอนอะ
เหนื่อยปะแล้วอาวุธมีอะไรบ้างแล้วมีบัตรประกันเพิ่มขึ้นหรือยังเราได้เติมกาชาไปหรือเปล่า
ข้ามีบัตรใบเดียว บัตรประกันอะ
โอ้ย
อืมเข้าไม่ได้เลยเลยข้ามีบัตรประกันใบเดียวแล้วก็ของทุกอย่างค่าพีให้แก๊งหมดเลย ทุกอย่างค่าหาเหล็ก
ทำไมอ่ะจริงจังทำไมจริงจังกับแก๊งขนาดนั้นไม่กลับไป JK หรือไง
ก็กลับแต่ถ้าตรงนี้มันไม่ดีมันกลับไปมันก็ไม่ได้อะไรปะที่ออกมามันก็ไม่ได้อะไรปะวะ
มันก็กลับไปไม่ได้
ถ้าเราไม่เต็มที่ ขนาดตีกับลุงข้ายังตีเลยเอง
อืม แต่ว่าทำแก๊งเองทำให้รู้นะว่าถ้าสมมติว่าคนในแก๊งไม่พร้อมมันเหนื่อยขนาดไหนอ่ะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยจริง
ยิ่งเริ่มใหม่ด้วยกันหมดอ่ะก็คือเหนื่อยอ่ะ
ๆแต่ว่ามันก็กำลังไปได้ดี
เป็นค่ารับคนที่มีอาวุธมาแล้วเป็นค่า
มันก็ไปได้ดี
ต้องแบบรับอาวุธพร้อมเล่นแล้วก็แต่ว่ามันก็ยากนะไอ้คนที่มีอาวุธพร้อมเล่นอ่ะ
มันยิ่งทะนงเกินไปมันทะนงตัวเกินไปมันคิดว่า
อ่าใช่ จริงจริงเป็นข้าก็เป็น
ตัวเองจะเลือกอะไรก็ได้เว้ยจะตัวเองจะไปไหนตัวเองจะไม่อยู่ก็ได้อะไรก็ได้ค่า
ใช่ข้าเป็น
ดูคนออกอะเอง
เพราะว่าขนาดข้านะข้าแบบข้ารู้ตัวเลยว่าข้ามีแบบมีครบทุกอย่างแถมเวลาฟาร์มก็ส่งของเต็มอะไรเงี้ยข้าก็ทะนงตัวเองเหมือนกันว่าเออข้าจะไปแก๊งไหนก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเออ มันก็ต้องมีแก๊งที่ซื้อใจข้าได้อ่ะอืมก็คือเสาร์อาทิตย์
อือฮึ
อ่าใช่แต่ด้วยความที่แบบนั่นแหละคนเรามันทำอะไรเองทุกอย่างอ่ะจะไปอยู่ภายใต้คำสั่งใครคนใดคนหนึ่งมันก็ยากอยู่เด้อ